อันที่สี่อาหารกระป๋อง ไว้กินตอนออกทัวร์ครับโอ้ยวันหลายอยู่บ้านสิได้กินบ่เนี่ย คันบ่ได้ออกทัวร์จะมาสิได้กินบ่ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยครับผม วันนี้ มี พัสดุมาส่งนะครับ พัสดุมาส่งให้ บ้านแม่ขันเงิน กล่องเบอเริ่มเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง บ่ฮู้ว่าเป็นกล่องหยัง มีข้อความด้วยนะครับด้านใน มีข้อความด้วย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับข้อความอันนี้ อันที่หนึ่งหนังแห้งสองถุง ฝาก บ้านหัวหน้าหนึ่งถุง นี่ครับหนังแห้งมีอยู่สองถุงครับเดี๋ยวเราไปฝากบ้านหัวหน้าหนึ่งถุงนะครับ หนังแห้งนะครับ คนละถุงนะครับ อันที่สองครีมบำรุงผิวให้แม่ดิว ว้าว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 ตัวนี้บอก นี่ตัวไหน น่าจะเป็นตัวนี้มั้ง เนาะ นี่ครับ ครีมบำรุงผิว อันที่สามแป้งฆ่าเห็บเหาแม่ขัน น่าจะเป็นตัวนี้แป้งฆ่าเห็บเหา อันที่สี่อาหารกระป๋อง ไว้กินตอนออกทัวร์ครับโอ้ยวันหลายอยู่บ้านสิได้กินบ่เนี่ย คันบ่ได้ออกทัวร์จะมาสิได้กินบ่ นี่ครับ มีแกงเขียวหวานไก่ แกง มัสมั่นไก่แกงผัด แกงเผ็ดไก่ อันที่ห้าคือปลาช่อนทะเลแห้ง ปลาฮิโนหัวขาด ของแม่ยุ กราบขอบพระคุณแม่ยุมากๆนะครับ ขอให้แม่ยุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อแม่ยุเด้อ ขอให้สวย ทุกวันขอให้รวยขึ้นทุกวันนะครับ ขอให้เฮงๆขอให้รวยๆขอให้ปังๆตลอดปีขอให้ดวงดีตลอดไป ขอบพระคุณมากๆครับผม ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณ คุณแม่ยุพินมากๆนะครับที่ส่ง อาหารการกินของ ควานช้าง ครับบ้านแม่ขันเงินของเรา ตอนออกทัวร์เราก็จะได้กิน กันนะครับ โอ้โห ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้แม่ขัน แม่ขันจ้าก่อนแล้วจ้าหน่อย ขอบคุณแม่ยุด้วยจ้าหน่อยเร็ว ไม่มีของกินไม่ทำเลยบอ โอ้น้อยใจบอก ดูครับดู เขาน้อยใจ เออมีน้อยใจด้วยมีน้อยใจด้วย แม่ขันมีน้อยใจด้วย มีน้อยใจด้วย ไม่ต้องน้อยใจนะครับ อืม น้อยใจแม่ยุทำไมให้ แต่ควาน หนูไม่ได้กินเลย <laughs> โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อหาให้กินก็ได้อืมหญ้าของเรามีถมเถ แหม แม่คุณเอ้ย ไม่ต้องห่วงนะแม่ขันนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยว หญ้าของเรามีเต็มนู่นเดี๋ยวพ่อไปตัดมาให้กินอีกนะครับ เออตอนออกทัวร์นี่ แม่ขันอยากกินอะไรจัดให้เลยครับมีเพียบ อ่า อ๋อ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 โอ้ย ทำไมล่ะจ๊ะ หืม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  โอ้โหโอ้โอ้โอ้ย โอ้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 ย <laughs> โอ้มันจะมาจับทำไม จะมาจับทำไม กล้อง จะเอาไปวิดีโอคอลหาลูกชายบ่ วิดีโอคอลเป็นไหมนี่ จะวิดีโอคอลหาน้องตะวันบ่ วิดีโอคอลเป็นอยู่เหรอ ฮะ วันนี้ต้องนั่งเฝ้า เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ <laughs> ว่าเมื่อวานเนี่ย โอ้โหหลุดครับ หลุดไปหาน้องตะวันวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย โอ้โห แม่ขันเอ้ย จริงๆเลยเนาะเจ้านี่ ไม่ได้ไปหาน้องตะวัน แค่ วันเดียวเอง หลุดโซ่แล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำหน้าเศร้านะเดี๋ยว คุณพ่อก็พาไปหาใหม่อีกเด้อ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม